โอเคครับผมท่านผู้ชมครับผม หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่า พี่พี่ทำไมไม่ตัดต่อ เอ้ยทำไมไม่ทิ้งลิงก์ของ map ใน Roblox ไว้ใต้คลิปเลยพี่ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะผม ผมทำเป็นแต่ทิ้งลิงก์แฟนเพจ Facebook ซึ่ง ผมก็นั่นแหละ <laughs> นะ ผมก็ต้องใช้เวลานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม ผมทิ้งลิงก์ เอ่อลิงก์ของแบบว่าพวก YouTube แบบว่าคลิปอะไรพวกนี้ได้เท่านั้นครับผม เพราะผมแบบ ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นแล้วอ่ะ อืม นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผม ก็คือ ผมเล่นใน iOS เว้ย ก็คือ Apple เนี่ยแหละ แล้วก็ผมไม่สามารถแบบว่า คือไอ้ที่ผมเห็นเขาทำอ่ะ เขาทำในแบบว่า Android อ่ะแม่ นี้เมื่อกี้เห็นมือ โอเคครับผม ก็คือ แสงทีวีมันเห็นหน้าตรูเลยนี่ นะผม โอ้เชิด นี่กูบอกแสงเลยใช่ไหมโอเคครับผม กลับเข้าเรื่องกันต่อคือ ผมไม่สามารถแบบว่าตัดต่อได้ เพราะอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับผม
โอเคครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปแนวตั้งนะผม ไม่ใช่ดิ ก็คลิปเมื่อกี้แหละ <laughs> นะผม ก็นั่นแหละ นะผม ก็คือ ผมต้องบอกเลยนะผมว่า ผมเข้าไปใน App Store อ่ะ คือในนั้นอ่ะเขาเข้าไปใน Play Store แล้วก็คัดลอกลิงก์เกมมาเว้ย แต่อันนี้คือ เอามองอัพ นี่อย่างนี้ แล้วมันขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บ ไหนอะลิงก์ไหน ไหน เนี่ย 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 ไหนอะ เออ ท่านผู้ชมเข้าใจผมด้วยนะ เพราะผมไม่สามารถทำได้นะผม ผมก็จะบอกไปในคลิปก็แล้วกันนะ แล้วท่านผู้ชมก็เอาไปใส่เองครับผม ซึ่งผมจะพูดแบบยังไงก็คิดเอาเองนะผมว่าผมพูดอะไร นะผมถ้าเกิดฟังไม่ออก ก็นั่นแหละผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงมีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ